เป็นเครื่องเล่นที่ไม่ได้ผาดโผนมากมาย แต่ดูแล้วก็แอบเสียวนะ เสียวว่ามันจะหมุนมาชนกันไหม ทั้งๆที่รู้ว่าไม่ชนหรอก รถบรรทุกดึงต้นไม้จนค่อยๆเปิดออก ยังกะเปิดพรม มันเป็นบ้านร้างหรือเปล่าเนี่ย เออ ก็ไม่ร้างนี่นา อะไรน่ะ ลูกปูเหรอ แม่เจ้า มหาศาลจะนับยัวเยยุบยับ แอบขนลุกเบาๆ น่าจะเป็นเครื่องดนตรีคล้ายๆเปียโนหรือเปล่า โอ้ แท่งไม้ล้มเรียงกันมาเป็นลูกคลื่น เห็นแล้วมันรู้สึกสดชื่น โอ้ เครื่องบินไอพ่นบินผาดโผนเป็นรูปหัวใจ จะโรแมนติกไปไหน อลังการจัดๆ เป็นรถตักที่ดูคล้ายกังหันน้ำขนาดใหญ่ยักษ์เลยนะครับ ตอนแรกนึกว่าตักถ่านหิน แต่ไม่น่าใช่มั้ง ไปดูกันทำเมนูไข่แท่งกันครับ โดยการนำไข่นกกระทาตอกใส่ในถุงทนร้อนเอาไปต้ม พอสุกแล้วก็จะเป็นแท่งเหมือนไส้กรอกเลย มิติใหม่ของการเสิร์ฟห่ออาหารด้วยกระดาษ แล้วจุดไฟเผาเพื่อเปิดออกมา ไม่ใช่ว่าใช้กระดาษอะไรห่อก็ได้นะ เป็นกระดาษพิเศษ เป็นการไถดินเพื่อทำลายกิ่งไม้ต้นไม้ที่อยู่ตามดินนะครับ รถไถมันดูคล้ายแบตเตอเรี่ยนขนาดใหญ่ยักษ์เลย ตีเป็นกองกีฬาสีเลยไหมล่ะ มันเป็นวุ้นขนาดใหญ่ที่มีด้านบนคล้ายวุ้นสังขยาเลยอะว่าไหม อันนี้คือปริมาณไอศครีม soft serve ต่อแก้วที่ขายจริงๆเหรอ กินแทนข้าวได้เลยมั้งเนี่ย เยอะจัด โธ่ไอติมสปอนบ๊อบกู แค่สภาพตอนที่เป็นไอติมแท่งแข็งๆ ก็น่าเวทนาอยู่แล้ว นี่ยังจะเอามาละลายอีก <laughs> เหลือแต่ลูกกระตา มันเป็นแอปเปิลเขียวที่เอาไปชุบกับคาราเมลหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แล้วเอามาคลุกด้วยเม็ดมะม่วงหิมพานต์อีกที โอ้โห เรียกปลากระเบนมาหา ยังก็เรียกหมามา อาจจะ <laughs> ดูลุงแกทำเขาสิ ไม่ยอมให้กินปลาดีๆอ่ะ ไปแกล้งน้องอีก ไปชมงานศิลปะจากการกระดกกันครับ ว้าว ลอยขึ้นมาเป็นรูปนกกับสายรุ้งเลย มันเป็นงานศิลปะที่เกิดขึ้นและหายไปไวมาก อุ๊ย นุ้งไอรอนแมน น่ารักอ่ะ แม่เอลดีซะด้วย ไม่ได้มีแค่ไอรอนแมนนะ แต่มาเกือบจะครบอเวนเจอร์เลย แม่เจ้า ถ้าไม่มีรถแมคโครมาตักให้ดู ผมคงคิดว่ามันเป็นพื้นดินแข็งๆทั่วๆไป ที่ไหนได้เป็นขี้เลนหมดเลยเหรอ ผมโคตรไม่ชอบกลิ่นมันเลย ป๊าดเจ๊แกเลี้ยงลูกบาสไว้บนปลายนิ้ว พร้อมกับทำอาหารไปด้วย อย่างชิล หมุนบนขวดด้วย เอาหล่นซะที่ไหนเล่า มันเป็นลีลาเขา ความสามารถเหนือมนุษย์มาก ดูมัน ขี้เกียจอะไรขนาดนั้น ไหลลงบันไดมาเป็นน้ำเลย ตัวนี่เหลวเป๋วเชียว จะว่าไปก็ดีแฮะ บันไดจะได้สะอาดไม่ต้องถู Jesus Christ ใครมาปั้นปล่องอะไรไว้ตรงนี้ครับเนี่ย มีควันออกมาด้วยอ่ะ หรือว่าจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ดูไม่ค่อยน่าไว้วางใจเลยแฮะ ของเหลวสีครีมๆที่ฉีดออกมา มันดูคล้ายพวกแป้งขนมโตเกียวเลยแฮะ มันเป็นการผลิตอะไรใครทราบบ้าง ไม่น่าใช่ของกินนะ เป็นการลงสีหรือเปล่า อันนี้เจ๋ง มันเป็นไฟโปรเจคเตอร์ติดรถสำหรับฉายบนพื้นครับ วิธีติดตั้งก็ง่ายๆ มันมีเทปกาวมาให้ติดที่ด้านล่างประตูได้เลย ไม่ต้องเดินสายไฟ ใช้ถ่าน พูดเหมือนเอามาขายเองเลยเนอะ เครื่องตัดแต่งต้นไม้แบบนี้ก็มีด้วย แต่ต้องใช้2คนช่วยในการจับ What ทำไมมาปลูกต้นกล้วยตรงนี้เนี่ย อ๋อ หรือทำเพื่อประชดถนนที่เป็นหลุมไม่ยอมมาซ่อมสักที ปลูกต้นกล้วยแม่มเลย เอาวิธีผูกเชือกรองเท้าแบบง่ายๆ แต่มีสไตล์มาฝากกันครับ แต่ต้องใช้อุปกรณ์ช่วยนิดหน่อยนะครับ ไคลแม็กซ์มาอยู่ตอนสุดท้ายนี่แหละ เชด เอาไซลิงฉีดยามาตัดแบบนี้ จะประดิษฐ์อะไรกันน่าแล้วก็เอาไซลิงที่ตัดไว้มาเสียบเข้าไปที่ฝาขวดติดกาวทำเป็นที่ล้างมือนี่เอง โปกโปกโปก เปิดประตู แฮ่นั่นมันก๊อกก๊อกก๊อกน้องๆเข้าใจมุกนี้กันใช่ไหม ไม่เหรอ ขอโทษ ว้าวกระป๋องวางซ้อนกันเป็นกำแพงเป็นระเบียบเชียว เห็นแล้วมันดีต่อใจ น่าจะเป็นคนอื่นที่ทำไว้นะ ไม่น่าใช่สองคนนี้ น่าจะเป็นดินที่เขาผสมไว้นะครับ เพื่อจะเอามาทำเป็นพวกเครื่องปั้น ละมั้ง ป้าแกมีหน้าที่แบ่งเป็นก้อนๆให้เท่ากัน เขาเอาแมคโครมาหยุดเครื่องปาดหน้าปูนที่กำลังพยศนะครับ แหย่เข้าไปกลึกเรียบร้อย หยุดสักที หมุนเป็นเบเบดเลย เป็นการนำยางสีขาวนะครับ มาใส่ในแม่พิมพ์ เพื่อทำเป็นรูปทรงกลม พอทำเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้ ไม่รู้ว่าเอาไปใช้ทำอะไรต่อนะ นึกไม่ออกจริงๆ ยื้อพอแตกฮือแล้วขนฮานี่ลุกเลย แค่ดูปูนที่ไหลมาราวกับสายทารา ก็ทำให้รู้สึกผ่อนคลายได้แฮะ ฉีดน้ำเป็นรอยแบบนี้ ถ้าเป็นที่เมืองไทยอาจจะมีคนคิดว่าเป็นรอยพญานาคก็ได้ ปั้นหิมะเป็นก้อนแล้วขุดเป็นหลุม อ๋อทำเป็นถ้วยใส่ผลไม้นี่เอง แม่เจ้า แล้วทำจริงจังด้วยนะ ทำเป็นบิงซูเลยอะจะกินหิมะจริงดิ พี่หล่อแกสักรูปอะไรอะไหนดูหน่อยสิ โอ้ มันคือรูปอะไหล่ของรถ F1 เหรอ น่าจะเป็นโรงงานรับผลิตถุงหิ้วนะครับ มีการสกรีนรูปบนถุงตามสั่งด้วย ในคลิปนี้ก็เป็นถุงหิ้วที่มีคำว่า thank you พร้อมกับ emoticon หน้ายิ้ม เดี๋ยวนะ นั่งกินไปแล้วโต๊ะก็หมุนไปเหรอ อันนี้แปลกมาก เฮ้ย อยู่ไหนนะ ตรงนี้ก็ไม่มีหายไปไหนนะ หาอะไรอ่ะ ก็หาคนดูนะสิ หายไปไหนหมดนะ เฮ้ย พูดแล้วเศร้า โอ้โห เป็นการมาเที่ยวทะเลที่ให้ feel เหมือนนั่งโซฟาดูทีวีอยู่ที่บ้านเลย นี่พี่เอามาเองหรือว่ามีให้เช่าขี่เนี่ย อย่างจ๊าบ What the heck มีน้ำออกมาจากเสาตรงนี้ได้ยังไงครับเนี่ย นี่มันไม่ใช่ท่อน้ำซะหน่อย เป็นน้ำที่มาจากใต้ดินเหรอ บ้าน่ะ แค่เอามีดสีรุ้งมาผ่าก้อนวุ้นใส ก็ทำให้ฟินได้ เหรอ เป็นการต่อตัวต่อไม้เหรอ มีการไล่เฉดสีด้วย โกรธแค้นอะไรทำไมต้องเสือกใสขนาดนั้น นั่นมันเฉดหัว วาย ห้อยอยากซื้อจานแบบนี้มาเล่นบ้างเลยอันนี้ดีเป็นอุปกรณ์ช่วยยกแผ่นกระเบื้องขึ้นมาให้มันเสมอกัน น่าจะเป็นการประกอบโต๊ะไม่ก็เก้าอี้แหละดูเหมือนว่าเฟอร์นิเจอร์ชิ้นนี้จะไม่ได้ใช้ตะปูในการยึดเลยสักดอกเป็นการบรรจุใยสังเคราะห์เข้าไปเพื่อทำเป็นเบาะรองนั่งหรือเปล่าทำเร็วๆ โอ้กำไลหินสวยมากหินหยกหรือเปล่านะ น่าจะเป็นการเอาถาดหลุมมาใส่แป้งที่ผสมไว้เพื่อเอาไปอบทำเป็นขนมอะไรสักอย่างนะครับคงน่ากินน่าดู เขาเรียกว่าหินอะไรนะครับใช่พวกหินควอตซ์หรือเปล่า เฮ้ยอันนี้ทึ่งจริงมันทำได้ใสกิ้งขนาดนี้เลยเหรอนี่ถ้าไม่เห็นตอนทำนึกว่าทำมาจากแก้วใสมากสิ่งที่อยู่ในหม้อน่าจะเป็นหนอนไหม ผมไม่ได้ถามว่ามันคือหนอนไหมนะแต่ผมหมายถึงว่ามันคือหนอนไหมสรุปแล้วมันคือหนอนไหมหรือไหมนะ นี่มันคือเตาอบแป้งนะครับ อ้าวนึกว่าจะหัวทิ่มตกลงไปซะแล้วปะโถไปดูข้างในเตากันครับตรงผนังเตาอบก็จะมีแป้งแปะอยู่แบบนี้ ดูดู <laughs> ดีดาอะไรขนาดนี้เหมือนสนุกอยู่คนเดียวอ่ะ <laughs> จริงๆน้องเต่าก็คงอยากจะดีดาบ้างแหละครับแต่คงขยับได้แค่นี้คาบอะไรมาให้น้องเต่าน่ะ นี่มันยางรถบรรทุกของเล่นหรือว่าเป็นยางรถเข็นครับเนี่ย เชดเครื่องขุดร่องดินแบบนี้สะดวกอีหลีมันทำการขุดดินขึ้นมาแล้วเทออกข้างทางให้เสร็จสรรพเพิ่งเคยเห็นอะไรแบบนี้ หน้าตาน่ารักดีแฮะแต่มันเอาไว้ใช้ทำอะไรอ่ะ ไม่เข้าใจ มีน้ำไหลออกมาเป็นเส้นสายยังกับฝักบัว เชดเป็นตัว S ที่โคตรคูล น่าจะเป็นพวกแผ่นอะคริลิกละมั้ง โอ้เป็นการเอาลวดร้อนมาเชื่อมให้มันติดกันนี่เอง โอ้ my god เทคนิคการเรียงโคตรแพรวๆนิ้วลากทีเดียวเรียงสวยเชียว ตอนนี้เป็นม้านั่งมีพนักพิงอยู่ใช่ไหมพอหมุนปุ๊บ กลายเป็นโต๊ะพร้อมเก้าอี้เฉยเลย เข้าใจคิด ไปดูการปีนบันไดแบบโปรๆกันครับไงทำไปได้เอ้ยทำได้ยังไง เป็นการง้างต้นไม้ไว้นะครับไม่ให้มันเบียดกันโดยเอายางมาคั่นไว้ เฮ้ยสร้างที่ส่งกระเบื้องมุงหลังคาแบบนี้เข้าใจคิดอาจจะลำบากตอนสร้างนิดนึงแต่สบายตอนใช้ จอบเจิบเสียมเสริมอะไรไม่ต้องใช้ใช้ตีนนั่นแหละย่ำให้เป็นหลุมไปเลย อันนั้นมันมะเขือเทศเหรอทำไมรูปร่างหน้าตามันแบบแปลกๆอ่ะทำมะเขือเทศตากแห้งเหรอครับผมคุยกับใครครับเนี่ย อันนี้คือวิธีการทำลวดลายบนผนังใช่ปะ จีเนียส ดูไปดูมาลายคล้ายปลาวงเลย ลักษณะแบบนี้เป็นโรงงานผลิตตัวน็อตหรือเปล่า ตัวเบลเลอร์เลย นี่คือที่ปาดขอบแล้วสินะ ด้านหลังนั่นอะไรครับหน้าเหมือนตะกร้าเลย โอ้เป็นพัดลมนี่เอง เข้าใจหาทำ เงี้ย จะดึงชุย ผมพากอะไรครับเนี่ย เล่นงี้เลยเหรอเจ๊มองแบบแรกผมนึกว่าเจ๊ทำผมแบบชุนหลีซะอีกเอ๊ะชื่อชุนหลีหรือชุนลีนะที่เป็นตัวละครใน Street Fighter อะนั่นแหละนั่นแหละ ลักษณะแบบนี้เป็นชิ้นส่วนของมอเตอร์ไฟฟ้าแน่นอนนะฮะเป็นการตัดกระดาษส่วนเกินที่กั้นอยู่ออกสินะ ปาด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 หิมะลงหนาขนาดนี้หลังคาไม่พังเหรอครับเนี่ย จะร่วงแล้ว ใครที่เคยแกะขวดยากันยุงจะรู้ว่ามันแกะยากนะครับถ้าจะไม่ให้มันหักอ่ะผมเอาวิธีแกะมาฝากนี่
เฮ้พวก ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปหน้าด้วยล่ะ แล้วเจอกัน